รถ benz s สามร้อย hybrid เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ
รถเบนซ์แจ้งซ่อมอาการแอร์ไม่เย็น
อ่าเดี๋ยวลองเติมน้ำยา test นะอ่าเดี๋ยวเติมยา test
หนึ่งขีดผ่านไป
เอาสัก สามขีดนะ อ่ะพี่มาดูด้วยกันมาดูตรงนี้ นี่ลงมายี่สิบเก้าละ ยี่สิบแปดละ
เปิดให้กี่โมงครับ สองวัน
อ่าความเย็นหลังจากเติมน้ำยาเข้าไปสามขีด อุณหภูมิลงมาใกล้เคียงกันนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดองศา ความร้อนระบบแอร์อยู่ประมาณสองร้อยหกสิบนะครับ มองลงไปด้านล่างนะที่แผงจะมีคราบน้ำมันเลอะนะครับ มีคราบน้ำมันนะเลอะอยู่ใต้แผง อ่ะตอนนี้เติมน้ำยา test นะครับ ความเย็นในรถลงมาที่สิบหกองศา แอร์รั่วนะครับ
ชุดแผงแอร์ที่สั่งมาติดตั้งให้กับรถ benz s สามร้อย คันนี้เลือกใช้อะไหล่แท้นะครับอะไหล่มาตรฐานของเดนโซ่ แผงแอร์ของเก่านะฮะมีการรั่วนะฮะมีคราบรั่วซึมหลายจุดนะฮะที่หลักๆก็ จะเห็นแล้วนะที่ชายด้านล่างของแผงแอร์ นะครับ มีคราบน้ำมันรั่วชัดเจน ตัวนี้เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของเดนโซ่นะครับ เติมน้ำมันคอมชดเชยส่วนที่รั่วซึมออกไปนะฮะ เพราะว่าน้ำมันรั่วซึมออกไปค่อนข้างเยอะ ก็ใช้น้ำมันคอมของ Denso เอ็น ดี Oil สิบเอ็ด นะครับเป็นน้ำมันคอมไฮบริดนะฮะ คันนี้เปลี่ยน O-ring เป็น O-ring วงเหล็กนะฮะเป็น O-ring เฉพาะของเขานะครับ เปลี่ยนกรองแอร์นะฮะ สองชุด นะฮะตัวนี้ สองชิ้นนะครับสองชิ้นก็เป็นหนึ่งชุด ของเดิมค่อนข้างดำนะฮะ สภาพนะฮะแผงด้านล่างเนี่ยดูสภาพ น้ำมันนะฮะน้ำมันจากแผงแอร์เลอะออกมาค่อนข้างเยอะนะฮะ เดี๋ยวต้องเติมน้ำมันคอมชดเชยให้เยอะนิดนึง นะครับ ฝั่งนี้แห้งนะฝั่งนี้มีคราบน้ำมันทั้งนั้นเลย จัดการฉีดล้างคราบน้ำมันให้นะครับ เดี๋ยวจะได้เอาตากแดดไว้ก่อน ช่าง เร่งมือ ประกอบแผงแอร์ใหม่นะครับ อันนี้ใช้สวิตช์ pressure ของเดิมนะครับ เปลี่ยนเป็น O-ring นะฮะ จัดการประกอบแผงแอร์ใหม่นะครับ จัดการประกอบ O-ring ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะได้ประกอบ ท่อน้ำยาแอร์ จะได้ล้างคราบน้ำมันเก่าที่เลอะบริเวณแผงด้านในให้ด้วย
รถ benz S สามร้อยนะคะ เดี๋ยวช่างจัดการดูดน้ำมันคอมเข้าในระบบค่ะ ชดเชยที่รั่วออกไปก็เลือกใช้น้ำมันนะคะ ND Oil สิบเอ็ด ระบบไฮบริดค่ะ รถ benz S สามร้อย hybrid คันนี้ช่างเลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นค่ะ ก็เติมน้ำยาแอร์ตามสเปคนะคะ ก็แผงแอร์ใหม่ประกอบให้เรียบร้อยค่ะ ค่าความเย็นภายในระบบนะคะทำได้ดีภายในรถนะคะ ได้อยู่ที่ ห้า องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ สามสิบห้า องศาค่ะ ค่าการทำงานเดินเบาเปิดฝากระโปรงรถอยู่ในร่มนะคะ ด้าน low อยู่ที่ สามสิบ high อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ถือว่าความร้อนแอร์ไม่สูงอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติค่ะ พัดลมทำงานปกติค่ะ ซ้ายขวานะคะ ปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่ low speed พัดลมอยู่ที่ หก ขีดค่ะ เท่ากัน อุณหภูมิที่วัดออกจากช่องลมได้นะคะ ได้อยู่ที่ เจ็ด องศาและ หก องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ สามสิบ องศาค่ะ ถือว่าระบบแอร์เย็นปกตินะคะ ลมภายในรถแรงค่ะ รถผ่านการใช้งาน หนึ่งศูนย์สามหกหนึ่งหนึ่ง หรือ หนึ่งแสนสามพันหกร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ อุณหภูมิหน้าปัดนะคะ รายงานมาที่ สามสิบสามจุดห้า องศาค่ะ รถเสร็จเรียบร้อยค่ะ รถเสร็จนะคะ ตอน สองนาฬิกายี่สิบสี่นาทีค่ะ ก็งานซ่อมรถเบนซ์นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่ยังถอยออกไปไม่ได้นะคะ ติดรถคันข้างหลัง เพราะคันข้างหลังนะคะ ได้ถอดคอมถอดสายพานนะคะ ขยับรถไม่ได้ค่ะ ดับเครื่องได้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพักเที่ยง เดี๋ยวช่วงบ่ายลุยงานกันให้ต่อค่ะ ช่างจัดการปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้ครบทั้งสองด้าน ด้าน low และด้าน high ค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์ด้านหน้ารถให้ค่ะ สภาพน้ำที่ไหลออกจากแผงแอร์นะคะ มีแต่เศษฝุ่นเศษดินค่ะ